สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ตัว FinTrack นะครับ ก็คือ Finance Track ที่จะใช้ร่วมกับ ChatGPT นะครับ ที่จะอัปโหลดสลิปใบเสร็จอะไรทั้งหลายที่เป็นรายรับรายจ่ายของเรานะครับ อันดับแรกก็คือที่จะต้องทำนะครับ ก็คือจะต้องไปสร้าง เอ พี ไอ Backend ข้างหลัง ที่จะรับข้อมูลไปบันทึกใน Google Sheet ก่อนนะครับ เพราะว่านี้เก็บใน Google Sheet ก็มาดูที่ไฟล์ไฟล์นี้ ไฟล์นี้เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะแจกให้นะครับ ก็ไปนั้นที่หลักๆเลยก็คือจะต้องมาเปลี่ยนตรง Spreadsheet ไอ ดี ตรงนี้ให้เป็น ไอ ดี ของ Google Sheet ที่ก็สมมติว่าผมจะเอาข้อมูลมาเก็บไว้ที่ชีตนี้ ผมก็มา Copy ไอ ดี ตรงข้างบนนี้ Copy ตรงนี้ข้างหลังตัว D ข้างหลังครับ จนมาถึงตรง slash ตรงนี้ ตรงนี้คือ ไอ ดี ของชีตนี้ เราก็เลยสามารถวิธีวิธีเขียนแบบนี้ก็คือมันจะ dynamic หน่อยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไป ไปใช้ Google Sheet ไปสร้าง Google Sheet ใหม่อีก สมมติว่าเราถ้ามีเรื่องอื่นอีก เราก็สามารถ add แล้วก็เอาเข้ามาใส่ในชีตอื่นๆที่เราทำเพิ่มได้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ transaction ทั้งหมดเลยที่นั้นจะต้องเขียน เสร็จแล้วก็กด copy ไปแล้วก็ถ้าจะสร้างใหม่ก็มาขึ้นโปรเจกต์ใหม่คลิกขวาตรงนี้แล้วก็กด more แล้วก็มาที่ Google Apps Script ตรงนี้ อ่า ตรงนี้มันของผมมีหลาย หลายเมลนะครับ มันจะขึ้นแบบนั้น อ่า จากนั้นก็ตั้งชื่อไป จากนั้นก็คุมคุมให้หมดเลย แล้วก็กดวาง เสร็จแล้วแค่นี้ เสร็จแล้วก็เราก็จะเลือก ไอ ดี ของที่ที่เราจะเอาไปใส่ เสร็จแล้วเราก็สร้างชีต new sheet ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อให้ตรงกัน นี่ผมก็กด copy มา แล้วก็มาใส่ตรงนี้ อ่ะ ใส่ตรงนี้ ไอ sheet name ตรงนี้ก็คือตรงชื่อชีตตรงนี้ของเราให้มันตรงกัน แค่นั้น แล้วกดบันทึก อ่า จากนั้นก็จะมาดูส่วนของตรงนี้ ตรงนี้ผมจะใช้เป็นตัว Sheet เอ พี ไอ ที่ที่ของ Google นะครับ ที่เป็น เอ พี ไอ ตรงนี้ก็คือเพื่อเพื่อความรวดเร็ว หมายถึงมันจะบันทึกได้เร็วกว่าใช้นั้น อันนี้คือใช้แบบใช้แบบจริงจังนะครับ ก็คือแนะนำให้ใช้ตัว เอ พี ไอ ตรงนี้ Service ของ Google เราก็มาค้นหา Google Sheet ไหนว่า Sheet อ่า ตรงนี้ มาเลือกตรงนี้แล้วก็กด Add ตรงนี้เป็นชื่อต้องตรงกันกับตรงนี้ ถ้าเราจะเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้ แต่ต้องขึ้นต้นด้วยตามที่ชื่อเราที่จะต้องเปลี่ยนตรงนี้ คืออันเดียวกัน เรากด Add เลย นี่จะใช้เป็น เอ พี ไอ Service ของ Google มาใช้ อ่า แล้วเราก็ลองกด Run ดูหนึ่งครั้งก่อน เพื่อที่จะให้มันถามสิทธิ์เข้าถึง อ่า เราก็ดู แล้วเราก็เลือกเมลที่ต้องการ มันก็จะถามว่ามันเข้าถึงอะไรบ้าง มันก็จะตรงนี้ก็ลองอ่านดู มันจะ อ่าไหน edit create และ delete เพราะว่าใช้เป็น เอ พี ไอ ตรงนี้ สามารถทำได้ ก็กด continue อ่ะ แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็มาที่กด deploy แล้วก็ new new deploy เสร็จแล้วก็เป็น อ่า web app แล้วก็มาเลือกตรง on myself นี่ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เฉพาะฉัน กรณีที่สมมติว่าอยากเอานี้ให้แฟนใช้ร่วมด้วยอาจจะต้องมาเป็น anyone ด้วยน่าจะดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นจะติดสิทธิ์อีก ก็กด deploy เลย หลังจากนั้นเราจะใช้ตัวตัวนี้ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ อ่า สมมติว่าเรายังไม่ copy ไป จากนั้นผมจะให้ลิงก์ตัวตัวนี้มานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาวางไว้ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ ก็คลิกเข้ามา อ่า อันนี้จะเป็นการทำในโทรศัพท์นะครับ อันดับแรกก็คลิกลิงก์ที่ผมให้มา แล้วก็มา add shortcut ในนี้ปึ๊บ อันนี้ของผมมันมีอยู่แล้ว ก็กดแทนที่ไปเลยของผม จากนั้นก็มากดจุดสามจุดตรงมุมขวาของแอปที่เราเพิ่มเข้ามา จากนั้นก็เลื่อนลงมาข้างล่าง จะเห็นคำว่า get content of ตรงนี้ เราที่มันมี ยู อาร์ แอล อยู่ ตรงนี้ก็เราก็เอา เอ พี ไอ ที่บันทึกในของ Google Sheet เอามาวางเลย เรากดวาง จากนั้นก็กดดันไป แล้วก็จากนั้นมากดมาคลิกตรงปุ่มตรงเล่นเพลงตรงนี้ คลิกให้มันรัน อ่า มันจะดู อ่า เดี๋ยวผมเอาใบเสร็จ ตรงเซเว่นตรงนี้ ส่งให้มันไป อ่า มันจะถามว่าเป็นรายรับหรือรายจ่าย อ่า จากนั้นเราก็กดยอมรับไป อ่า จากนั้นก็มากดยอมรับอีก ยอมรับทั้งหมดเลย อ่า จะเห็นว่าตรงนี้มันขึ้นมาแล้ว มันก็จะขึ้น นมที่เราเข้าไป แล้วก็ราคาเท่าไหร่ แล้วมันก็จะจัดแยกให้ ตรงนี้ที่เราเพิ่มไปว่ามันเป็นไทป์ของรายรับรายจ่าย แต่ตรงจัดหมวดหมู่ตรงนี้มันเป็นคนทำให้นะครับ ตรง จี พี ที อันนี้มันก็จะขอแจ้งเตือน แล้วก็ยอมรับไป เรียบร้อย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับวิธีเอา Shortcut มาไว้ที่หน้าจอนะครับ ก็คืออันดับแรกเราต้อง ค้นหา Shortcut ก่อน อ่า ก็คลิก Shortcut ตรงนี้ จากนั้นก็เลือกว่าเราจะเอา แอปไหนมาไว้ที่ Shortcut กดค้างไว้ที่ตรงนั้น กดค้างไว้ที่แอปนั้น แล้วก็ มาเลือก กดแชร์ กดแชร์เสร็จแล้วก็ add add to home screen ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็มันก็จะให้ตั้งชื่อ เราก็เลือกเลย แล้วก็ไอคอน เราจะเอาไอคอนอะไรก็เลือกตามสบายเลย แล้วกด add อ่ะ มันก็จะมาหน้านี้แล้ว ตรงนี้ก็เราก็ขยับได้นะครับ ว่าจะให้มันไปอยู่ตรงไหน ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ